ไปครับ
เหยียบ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 รองเท้า
เหยียบอยู่ตลอดอะยากนะ
ผมทำเพื่อ
พี่กับ
ไม่ต้อง <laughs> เหยียบรองเท้าเลยนะ
พี่บอยได้เสมอ
พี่ดูตัวใหญ่
โอเค
ได้ไหม
มาไปเนาะ
5 4 3 2อ่ะพี่บอยครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับอมตะพันธุ์สยองครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วเปิดตัวอมตะพันธุ์สยองครับก็เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีแอคชั่นแฟนตาซีนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
เออ
ครับผม
ความยิ่งใหญ่ ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นการรวมตัวของ3บริษัท ก็คือไผ่ร้อยกอไลท์บียอนแล้วก็ บุญถาวรนะครับทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับผม
เรื่องราวมันจะเข้มข้นยังไงบ้างครับ
เรื่องราวก็จะเป็นกลุ่มเด็กนักศึกษาครับที่ไปทำ THESIS ต่างจังหวัดกันครับแล้วก็ไปเจออุปสรรคก็คือเจอจระเข้ยักษ์ครับผมแล้วก็เกิดความสูญเสียของเพื่อนๆครับผม ครับผมก็ อยากให้ทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ ถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวมันจะเป็น spoil หนัง
อ่า
<laughs> ครับผมครับผม
หลักๆเลย มันคือจระเข้ใช่ไหมทำไมถึงต้องเป็นจระเข้ครับ
ใช่ครับ ก็ เมืองไทยครับมีโจทย์อยู่2อย่างครับงูกับจระเข้ครับแล้วผมมองว่า
อ่า
โปรเจกต์นี้มันน่าจะเป็นจระเข้ยักษ์เพราะว่าในอดีตมาทำที่ research มีจระเข้ยักษ์บ้านเราอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันครับผมก็เลยเป็นจระเข้ขึ้นมาครับโปรเจกต์นี้ครับ
อ่า
อย่างใน teaser CG ค่อนข้างอลังการมากเลยพี่บอ
อ่า
ใช่ครับก็
ยโห
ผมก่อนที่จะทำครับเราเตรียมความมั่นใจก็คือ เราคุยกับบริษัทต่างประเทศครับก็คือบริษัทฉายาซึ่งเป็นคนไทยบริหารครับก็ เราประชุมกันในเรื่องของภาพที่จะออกมาครับพอเราเห็นว่าเป็นทีมฮอลลีวูดทำโปรเจกต์ให้ฮอลลีวูดแล้วก็มาเวลด้วยอะไรอย่างครับมีตัวอย่างสัตว์ประหลาดที่เราพอใจครับเราก็เลยคุยกันในหุ้นส่วนครับแล้วก็เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ ก็เตรียมงาน2ปีครับซึ่งจะคลอดเร็วๆนี้ครับผม
งบในการทำ CG เยอะอะไรขนาดไหน
คุณเยอะไหมฮะ
เยอะมากครับ
<laughs> น่าจะ
เยอะมากครับ CG แต่ละช็อตขึ้นมาก็คือ ไม่ได้ทำเฉพาะทีมเราทีมเดียวเราทำกับทีมเขาด้วยครับมีการถ่ายทำที่ถามว่ายากไหมก็ยากครับแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ของทีมงานเราด้วยครับครับผม
แต่ก็คือสวยสมจริงสมใจเลย
สมจริงครับรับรองว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอมตะพันธุ์สยองเป็นภาพยนตร์ที่ CG เหมือนมากซึ่งเด็กๆทุกคนไม่ได้เล่นกับของจริงนะครับ ครับไม่ได้เล่น
ผมก็ถามอยู่เหมือนกันตอนแรก
ตอนแรกๆน้องๆก็ถามว่าพี่บอย
ไม่ลองกับของจริงดูบ้างเหรอครับ
พี่บอยผมจะเล่นกับของจริงไหมผมกลัวไม่รอดกลับไปถ่ายละครเรื่องอื่น
<laughs>
ผมทำ research ผมไปดูที่ตอนนี้ที่ใหญ่ที่สุดก็มีที่สัมพรานผมไปนั่งดู
อ๋อ อ๋อ
ผมนึกในใจโหน่ากลัวมัน
ใหญ่ไม่พอ
ไม่ไหว
แล้วมันใหญ่ไม่พอด้วยครับมัน 11 เมตรแต่ในหนังเราประมาณสัก15
อ๋อ
ถึง 18 เมตรรวมหาง
ใหญ่
ก็คืองับ
ครับ
อย่างที่เห็นนะครับ
ครับครึ่งตัวเลย
เวลาถ่ายทำน้องๆก็จะขอขำๆหน่อยมาเล่นกับถัง
เลยกระถังน้ำ
200ลิตรเล่น
ถังน้ำ
<laughs> ครับผม
อ่ะ
อย่างออกัสนี่คือไม่ดูมาก่อนเลยใช่ไหมนี่คือแบบตั้งใจมาดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
คือพี่บอยมีชวนให้แบบไปดูบ้างอะไรเงี้ย
ดูที่แล็บครับ
แต่ผมก็บอกว่าโอ้ผมรอตื่นเต้นพร้อมคนดูดีกว่า ดูครั้งแรกพร้อมกันน่าจะสนุกกว่าครับ
ตอนที่จินตนาการตอนเล่นคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไหม
เออผมคือผมสนุกตั้งแต่อ่านบทแล้วอ่ะคืออ่านบทสนุกปุ๊บผมรับเลย แล้วยิ่งรู้ว่าเป็น CG ระดับฮอลลีวูดมาเนี่ยคือแบบยิ่งแบบยิ่งอยากเปิดกล้องเลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เราถ่ายทำกันไปแล้วแก๊งนักแสดงนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราถ่ายทำเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะครับ คืออย่าง teaser ที่เห็นเนี่ยว่าสนุกแล้วแต่ว่าจริงๆ มันยังมีอีกหลายอย่างที่เราถ่ายไป
มีบู๊ด้วย
แล้วใช่มีทั้งแบบบู๊กับจระเข้ไม่พอมีบู๊กับคนด้วยเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนการเสียสละของเพื่อนด้วย
ใช่
ซึ่ง <laughs> ครับซึ่งเป็นอะไรที่มันมีอีกเยอะครับ ที่จะดูพร้อมกันวันที่ 21 กันยายนนี้ครับ
จริงๆดูเหมือนแบบว่ามันเป็น CG มีดราม่าอะไรเงี้ยค่ะ มันมี feel อื่นด้วยไหมคะพี่บอย
พูดถึงครบรสนะครับ หนังเรื่องนี้ครับเป็นดราม่าของเด็กๆด้วยครับ คือในกลุ่มอะครับ มันจะมีดราม่ามีการสูญเสียครับ แล้วก็มีเรื่องของความรักครับ คนนี้แอบรักคนนั้นคนนั้นแอบรักคนนี้มีครับ เดี๋ยวจะพูดเยอะเดี๋ยวมัน spoil หนังอีกครับแต่สนุกครับครบรสครับครับผมมีฉากแอคชั่นตอนท้ายด้วยครับแล้วพระเอกสองคนก็โดนไล่ล่าโดนจระเข้ไล่ล่าเสร็จแล้วก็โดนคนไล่ล่าต่ออะไรเงี้ยครับ
อ่ะพี่ฟลุ๊กของเราตัววากต้องวากอะไรขนาดไหนครับ
ตัววัก
วากวาก
ไม่ได้วากขนาดนั้น
ผู้น
คือในเรื่องเป็นคนแบบว่าเรียบร้อยใสๆน่ารักน่ารักครับผมก็เป็นคนรักเพื่อนยิ้มง่ายมองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ย
ใสๆเนาะ
ใสๆด้วย
ใสๆ
เป็นห่วงเพื่อนก็ต้องตะโกนแบบเอ้ยหนี
เออหนีเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วต้องแบบว่าลงน้องลงน้ำแล้ว
ลงทุกคนเลย
ที่แบบว่าเราไม่ได้ไม่เป็นมาก่อนใช่ปะมีใครแกล้งไหมคะ
ไม่มี
มันเป็นสถานที่จริงด้วยนะฮะแล้วมันบางที
บางทีมันมืดอย่างเงี้ย
เราไม่กล้าที่จะแกล้งกันไม่กล้าที่จะเล่นกันเพราะว่ากลัวอุบัติเหตุ
เราดึกด้วย
แควกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
คือถ้าลงไปไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหน
บึงบาดาลหรือเปล่า
ใช่เป็นห่วงกันรักกันดีกว่า
มืดมากอ่ะใช่
ใช่เดี๋ยวจะถ่ายไม่จบอ่ะ
แสดงว่าคือพอถ่ายเสร็จแล้วคือความสนิทสนมนี่คือแน่นแฟ้นเลย
ก็ครับ
ครับ
นั่นแฟนเลย
แน่นแน่นแน่น
นี่ยังเขายังอยู่ใน character ไง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวสองคนนี้จะมีเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยครับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์สองเพลง
ค่ะ
ครับผม
ร้องคู่กันเหรอคะ
ไม่ใช่
คนละเพลงครับคนละเพลง
พี่พีล่ะพี่พีล่ะเป็นไงฮะสาวนิเทศศาสตร์
ค่ะสาวนิเทศศาสตร์ค่ะ เป็นคณะที่ใฝ่ฝันด้วยจริงๆแล้ว แล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่ตอนแรกแบบ cast เราได้เรื่องนี้ เพราะว่าเหมือนได้เปลี่ยน character ตัวเองจากที่เคยเล่นที่ผ่านๆมา
เรื่องแรกด้วยภาพยนตร์เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ยิ่งมาเจอแบบเพื่อนๆนักแสดงที่ยังไม่เคยร่วมงานกัน ก็เกรงแต่พอมาร่วมงานกันก็เก่งกว่า <laughs> เพราะว่าเขาเก่งไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเค เราก็ต้องพยายามมากขึ้นให้แบบว่าให้ทันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เก่งอยู่แล้วจริงๆ
ใช่ไหม
เก่งอยู่แล้ว
เก่งทุกคน
จริง
สุด
ไม่ค่อยมีไม่เรื่องการแสดงไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ๆมีปัญหาเรื่องคุย
มีปัญหาเรื่องคุยกันอยู่
อันนี้แกนนำป่ะคะ
แกนน
หนูโดนทุกรอบเลย
ไม่เพราะว่าผู้กำกับก็จะใส่ headset ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ได้ยินหมด
ก็เนี่ยพูอยู่คนเดียวกับฟุกเนี่ย
ใช่ หนูก็ลืมว่ามีคนได้ยินอีกเลยอะค่ะ ก็เมาส์มอยกับพี่ฟุกนั่นแหละก็เมาส์มอยเมาส์มอยใช่ค่ะ
ชวนกันร้องเพลง
ร้องเพลงก็ร้องเพลง
ใช่อยากให้กองสนุกด้วยแหละค่ะ
มีเต้น TikTok อะไรด้วยแล้วก็เพลินเราเพลินสาวๆเขาเต้น
เผายับเผายับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนี่ครับก็เลยอยู่กองกันนานเลยครับ
จริงๆน้องพลอยร้องเพลงในกองเผื่อให้พี่บอยแบบให้มีสักเพลงไหมคะ
โหอะไรนะ ไม่เอาหนูให้พี่ๆทุกคนร้องดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติแล้ว
ขี้เขินไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่เห็นเขินเลยนะอยู่ในกอง
เขิน
ครับ
บิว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 หน่อยครับภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหม
จริง ๆ ก็ตื่นเต้นครับ แต่พอมาได้ร่วมงานกับพี่บอย เราเคยร่วมงานกับพี่บอยมาแล้ว แล้วก็มีเจอพีพีด้วย แล้วก็ตอนแรกก็แอบเกรงเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับ 3 คน แล้วก็น้องอีก 5 คน แต่พอมาเจอจริง ๆ แล้วก็ผ่อนคลายครับ enjoy น่ารักทุกคนครับ
ได้เข้าฉากกับจระเข้เยอะไหม
ก็เยอะนะ จริง ๆ ก็พอๆกันแหละเยอะเยอะ
เฉลี่ยพอๆกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โดนไล่ล่าครับ
โดนไล่ล่าครับ จริง ๆ ก็โดนไล่ล่ากันเป็นกรุ๊ปครับ ครับ
ฝากแล้วกัน
ฝากเลยครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็ ขอฝากภาพยนตร์ไทยนะครับอมตะพันธุ์สยองนะครับ คนไทยทำแล้วก็นักแสดงไทยอยากให้ทุกคนอุดหนุนหนังไทยครับครับผมขอบคุณครับ
คม
คม
คมกริบ
ได้ใจความ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ๆขอบพระคุณค่ะ
แยกเลย
โอเคถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายรูป
ต้องมีนะไล่ไปนะมีเสิร์ฟถ่ายรูปนะครับ